สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านเนาะ นะ หลังจากที่พาน้องเนาะ พารวยนะครับ ไปรับจ้างนะครับ ไถตะกร้านะครับ ของนี่นะ FC ใกล้ๆ เนาะ เป็นน้องชายของแม่ยายผมเองนะครับ เนาะ นะ ก็ไปรับจ้างเนาะ FC นะ ก็ถือว่าเป็น โอ้ กี่งานแล้วนี่นะ สองสามงานแล้วนะครับ ที่พาน้องพารวยนะครับ ไปหาเงินเนาะ ค่างวดนะครับพี่น้อง อ้าว หลังจากที่กลับมาเนาะ ก็กลับมานานแล้วนะฮะ ก็นั่งพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ลุยงานต่ออีกนะฮะ FC นะ ผมจะทำการพ่นนะครับ ยาฆ่าหญ้าในไร่ข้าวเนาะทุกท่าน เฮ้ย นี่นะ FC ก็เร่งทำงานนะครับพี่น้องเนาะ เหนื่อยก็พักนะครับ โอ้ ท้องฟ้าเนาะ สดใสนะครับในวันนี้ โอ้ ทุเรียน อ่ะ ตายไม่ตายก็ช่างมันเนาะทุกท่าน มาดูก่อน เป็นยังไงวันนี้มันยุบ มันเป็นตาตายอยู่บ่พี่น้อง มันก็เซาๆ ลงอยู่เนาะ บ่ตายก็คางเหลืองแล้ววะ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> เนาะ บ่ตายก็คางเหลืองก็เอาดอกนะครับ โอ้ มันก็ตายอยู่ได้เนาะ มันเหลืองอยู่ได้เนาะพี่น้อง นี่ครับ เริ่มเหี่ยวเริ่มเหลืองแล้วนะครับ FC โอ้ มื้อนี้กะ ลุงนี้เนาะ ก็ไป น่าจะไปพ่นยานะ ไร่มันสำปะหลังนะฮะ ส่วนแม่ยายเนาะ ก็ไปเห็นมา โอ้ บ่แม่นแม่ยายผมอยู่หั่นบ่นะ ไม่ใช่เนาะ เพิ่นก็พาน้องหมานะครับ ขึ้นไป เพราะว่าเพิ่นไปหาหน่อไม้พี่น้อง โอ้ ในการพี่น้อง FC ครับ นี่เหลืองแล้ว เหลืองแล้วนะครับ นี่เหลืองแล้วนะครับ ได้ผลอยู่ ได้ผลอยู่พี่น้อง <sighs> ก็จะทำการพ่นยาก่อน หรือว่าเราจะทำช่วงบ่ายเนาะ แดดมันคือสีฮ้อนๆ นะครับ <laughs> เนาะ แดดมันคือสีฮ้อนๆ เนาะ FC ครับ เฮาสิพ่นยาได้จังใด พักก่อนหรือว่าทำงานนะ โอ้ พรุ่งนี้ไม่แน่เนาะ อาจจะได้ไปไถไร่นะฮะ อยู่ที่บ้านห้วยเบือกนะฮะ ตรงที่เราไปหาเห็ดนะครับพี่น้อง เพราะว่านั่นน่าจะไถได้แล้วเนาะ ฝนไม่ตก 3-4 วันแล้วนะครับ ก็เร่งหยอดข้าวนะครับ ปีนี้จะเอาให้เต็มที่เลยนะครับ FC จะทำข้าวเนาะ มันโพดมันโพครับพี่น้องเนาะ มันอึดเข่านี่ อึดเข่าอึดน้ำนี่มันยากเด้พี่น้อง แม่นบ่ครับ นะ โบราณท่านว่านะครับ อึดเงินอึดทองนะ อึดคือไม่มีนะครับ นะ ไม่มีเงินไม่มีทองยังอยู่ได้นะครับ ถ้าไม่มีข้าวกิน มันลำบากนะครับพี่น้องเนาะ แม่นบ่ ผมบอกถืกบ่ครับ FC ครับ ก็อึดอะไรก็อึดได้นะฮะ ไม่มีอะไรก็ไม่มีได้ พอผมบอกนะ ขอแต่ให้ข้าวเต็มเล้า นั่งเว้าก็คือเด้พี่น้อง <laughs> นะ ข้าวเต็มเล้า นั่งเว้าก็คือนะครับ ทุกข์ยากจั่งใดกะให้มีข้าวกินครับพี่น้องเนาะ ก็เลยปีนี้นะครับ จะเอาให้เต็มที่เลยนะฮะ ขี้ไก่ 60 กระสอบ ผมยังไม่ได้เอาลงมาหว่านเลยนะฮะ ยังไม่ได้ขึ้น ไม่เอามาหว่านเนาะ เดี๋ยวรอให้มีเวลาก่อนนะครับ ก็ทำไปทีละอย่างนะฮะ FC นี่นะฮะ FC ชีวิตบ้านๆ นะครับ นะ ชีวิตบ้านนอกนะ ก็แบบนี้แหละครับพี่น้องนะ ทำไร่ทำสวนนะฮะ กรีดยางนะ หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับพี่น้อง อยู่แบบนี้ก็มีความสุขนะครับ FC นะ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครเนาะ นะ <coughs> อยู่กับครอบครัวนะครับ มีอะไรก็ไปหานะครับ มาสู่กันกินนะครับ โอ้ เมื่อคืนนี้ก็ ผมรื้อตรงนี้ออกนะ โอ้ หนูตัวเท่าขานี่ครับพี่น้องนะ โอ้ย หมาผมไล่ไม่ทันเลยนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะขายนะครับ ขายพวกเศษสังกะสีพวกนี้เนาะ ผมว่า โอ้ย ไม่ขายหรอกเนาะ เก็บไว้ใช้นะครับพี่น้อง เก็บไว้ใช้ เหล็กก็เหมือนกันเนาะ เหล็กเศษนู่น เหล็กเศษเต็มท่อเลยนะครับ ผมเอาไว้นะ ไว้ใช้ประโยชน์นะครับ เผื่อเราได้ทำ โอ้ มื้อนี้แมงวันบ่เข้า แม่ว่าตอยก็สงสัยไปสอบถามข่าวสารบ้านเมืองนะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าเนาะ ในหมู่บ้านก็หลายวันนะครับ <coughs> ส่วนเรื่องที่จะไปยโสนะครับ ไปวัดป่าดงสว่างธรรมนะฮะ ก็มันยังไงไม่รู้เนาะ FC เนาะ ถ้าไปแบบมันทิ้งเวียกทิ้งงานนะ หรือว่าพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรนะ ใจนะมันอยากจะไปอยู่นะ FC ถ้าผมไปแล้ว งานทางนี้ผมก็ได้ทิ้งนะครับเนาะ สรุปก็ขออยู่เนาะ ทุกท่านทำงานของตัวเองก่อนนะ ให้มันเบาบางนะ FC อ่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับนะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ